สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่เจ็ดสิบหกจังหวัดสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดสถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกากับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะการพัฒนาคนถือเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาองค์กรดังนั้นหน่วยงานหรือองค์กรหรือสถาบันการศึกษาต่างๆจึงได้มีการจัดสรรทุนการศึกษาเพื่อมอบให้กับบุคลากรหรือมอบให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เก่งมีความสามารถหรืออาจขาดแคลนทุนทรัพย์จะได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตนเองและนำความรู้มาร่วมพัฒนาองค์กรที่จัดสรรทุนดังกล่าวต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ฟัง หลักเกณฑ์การจัดสรรทุนการศึกษาโดยทั่วไปแล้วก็มักจะมีข้อตกลงระหว่างผู้ให้ทุนกับผู้รับทุนค่ะและมีกระบวนการในการคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติในการรับทุนไว้เพื่อให้การจัดสรรทุนเป็นไปอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมนะคะ และผู้ที่ได้รับทุนนั้นต้องนำทุนไปใช้อย่างถูกต้องตามวัตถุประสงค์ด้วยซึ่งจุดนี้เองค่ะที่มักจะเกิดปัญหาข้อพิพาทระหว่างผู้ให้ทุนกับผู้ที่ขอรับทุนจนกลายเป็นข้อพิพาทเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองค่ะ และวันนี้นะคะทางรายการของเราได้หยิบยกคดีพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของการรับทุนการศึกษามาพูดคุยเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ฟังสองกรณีนะคะว่าคดีพิพาทเกี่ยวกับทุนการศึกษาอยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครองหรือไม่และหากเกิดข้อพิพาทกรณีนั้นแล้วนะคะศาลปกครองได้วางแนวบรรทัดฐานในการพิจารณาคดีไว้อย่างไร โดยคดีแรกนะคะเป็นกรณีของมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งหนึ่งค่ะเปิดรับสมัครสอบคัดเลือกเพื่อรับทุนโครงการพัฒนาอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเพื่อสรรหาผู้ที่มีความรู้ความสามารถและมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเข้าร่วมทำงานวิชาการในตำแหน่งอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยค่ะ ประเด็นก็คือผู้สมัครสอบรายหนึ่งนะคะไม่ได้ส่งเอกสารแนบไปให้ครบถ้วนในวันที่ยื่นใบสมัครสอบจึงถือว่าเป็นการขาดคุณสมบัติแต่ต่อมาค่ะกลับได้รับทุนนะคะจะถือว่าการให้ทุนแก่ผู้สมัครรายนี้ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ซึ่งวันนี้นะคะทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านจิตติคุณแพงคุณตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะซึ่งท่านจะนำเรื่องนี้นะคะมาพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านคะก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวในคดีพิพาทนะคะขออนุญาตถามสักนิดได้ไหมคะว่าเรื่องของการรับทุนการศึกษาค่ะท่านเป็นคดีพิพาทที่อยู่ในอำนาจของการพิจารณาของศาลปกครองด้วยเหรอคะท่าน
ครับ ครับสำหรับคำถามที่คุณเบิร์ตถามนะครับก่อนอื่นอยากจะเรียนเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้คุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทางบ้านทราบก่อนนะครับว่า
ค่ะ
คำว่าการบริหารงานบุคคลนะครับมีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่ง การสรรหาบุคคลเข้าทำงาน สอง การพัฒนาบุคลากร สาม การให้รางวัลแก่บุคลากร
ค่ะ
และสี่ การให้ออกจากราชการ หรือการออกจากงานนะครับ
ค่ะ
ในส่วนคดีตัวอย่างเกี่ยวกับการสรรหาบุคคลเข้าทำงานซึ่งเป็นการบริหารงานบุคคลประเภทที่หนึ่งนั้น ผมเคยนำเรียนให้คุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทราบไปในข่าว สัก สองสาม อาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ในวันนี้อยากจะพูดคุยกับคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังว่าการพัฒนาบุคลากรซึ่งเป็นการบริหารงานบุคคลประเภทที่สองนี้นะครับ
ค่ะ
มีลักษณะอย่างไรนะครับ การพัฒนาบุคลากรนะครับ อาจจะเป็นการพัฒนาบุคลากรก่อนเข้าทำงานก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นการพัฒนาบุคลากรภายหลังก็ได้ การพัฒนาบุคลากรก่อนเข้าทำงาน หรือที่เรียกว่าฝึกอบรมก่อนประจำการ
ค่ะ
หรือการให้ความรู้แก่ข้าราชการใหม่ การที่หน่วยงานทางราชการพัฒนาบุคลากรโดยให้ความรู้ก่อนเข้าทำงาน มีจุดประสงค์ก็คือว่าต้องการให้บุคลากรท่านนั้นที่สอบได้ ได้รู้บทบาทหน้าที่ของตนเองว่าเมื่อไปทำงานแล้วจะไปทำงานอะไร
ค่ะ
แล้วมีหน้าที่อย่างไรนะครับเพื่อให้ ได้รู้บทบาทหน้าที่ก่อนเข้าทำงานนะครับ ส่วนการพัฒนาประเภทที่สองก็คือพัฒนาภายหลัง นั่นก็คือหมายความว่ากรณีที่ ข้าราชการหรือว่าบุคลากรนั้นได้ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
หน่วยงานจะเรียกบุคลากรมาฝึกอบรมเพื่อทบทวนบทบาทหน้าที่
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับว่า ทำงานเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ รวมทั้งกรณีที่หน่วยงานให้ทุนการศึกษาแก่ข้าราชการหรือบุคลากรไปศึกษาเพิ่มเติมในต่างประเทศหรือว่าในประเทศอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ล้วนเป็นการพัฒนาบุคลากรเช่นเดียวกันครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ซึ่งกรณีของการให้ทุนการศึกษานี้นะครับ
ค่ะ
อยากจะเรียนให้คุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทราบนะครับว่าการรับทุนการศึกษา หากมีข้อพิพาทเกิดขึ้น จะอยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครองหรือไม่นั้นผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ก่อนที่หน่วยงานทางปกครองหรือว่าหน่วยงานทางราชการใดๆก็ตามนะครับ
ค่ะ
จะให้ทุนการศึกษาแก่บุคลากรภายในหน่วยงาน ในทางปฏิบัติหน่วยงานจะมีการรับสมัครเพื่อให้คนที่สนใจ ยื่นคำร้องขอรับทุนนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีการสอบคัดเลือกหรือคัดเลือกใดๆก็ตามนะครับเพื่อที่จะหาคนที่จะรับทุนนะครับ
ค่ะ
ผลสุดท้ายของการคัดเลือกจะมีการประกาศรายชื่อคนที่ได้รับทุนว่าคนใดเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
เมื่อประกาศออกมาแล้วก็จะมีผลอยู่สองประการหนึ่งคนที่ได้กับคนที่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
คนที่ได้ ซึ่งผมจะได้เรียนให้ทราบต่อไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่ไม่ได้นะครับหากเห็นว่าผลการคัดเลือกไม่ชอบ สามารถนำคดีไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนผลการคัดเลือกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นคดีพิพาทอยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครองครับคุณเบิร์ตครับส่วนคนที่สอบได้นะครับในทางปฏิบัติหน่วยงานจะให้ทำสัญญารับทุนการศึกษา โดยในการทำสัญญารับทุนการศึกษานั้นนะครับ จะมีข้อกำหนดต่างๆระหว่างผู้รับทุนและผู้ให้ทุน ข้อกำหนดที่สำคัญในสัญญานะครับ
ค่ะ
จะมีการบอกว่าเมื่อผู้รับทุนการศึกษา สำเร็จการศึกษาแล้วจะต้องกลับมาชดใช้ทุนให้กับหน่วยงานเจ้าของทุนนะครับ
ค่ะ
หากพูดได้ง่ายก็คือว่า จะต้องกลับมาทำงานให้กับหน่วยงาน ที่เรารับทุนเข้าไปนะครับ
อืม ค่ะ
หากไม่กลับมา หรือว่ากลับมาแล้วแต่ทำงานชดใช้ทุนไม่ครบตามระยะเวลาที่เรารับทุนไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บุคคลดังกล่าวจะต้องรับผิดชดใช้เงินทุนคืนพร้อมเบี้ยปรับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วหากสัญญาใดๆนะครับมีข้อกำหนดนี้ไว้ในสัญญา
ค่ะ
เราจะเรียกว่าเป็นสัญญาทางปกครอง
อืม ค่ะ
ซึ่งสัญญาทางปกครองนั้นถ้าหาก มีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
คู่กรณีจะต้องนำคดีไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในในคดีสัญญาทางปกครองจึงอยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครองครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้มาเริ่มกันที่คดีแรกนะคะท่าน ที่มาที่ไปของคดีนี้เป็นอย่างไรคะ
สำหรับคดีแรกนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ คดีนี้สืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มีการประกาศรับสมัครสอบคัดเลือก
ค่ะ
บุคคลเพื่อรับทุนโครงการพัฒนาอาจารย์ วิทยาเขตสารสนเทศประจำปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้มีผู้สอบคัดเลือกเพื่อรับทุนอยู่สองคนครับ
ค่ะ
ก็คือผู้ฟ้องคดีกับนายกอไก่ ผลการคัดเลือกนะครับปรากฏว่านายกอไก่ได้รับทุนโครงการนะครับ
ค่ะ
ทุนที่ว่านี้ก็คือทุนไปศึกษาระดับปริญญาโทถึงปริญญาเอกนะครับสาขานิติศาสตร์
ค่ะ
ในส่วนของผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการประกาศผลการคัดเลือกนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่านายกคือคนที่ได้รับทุนขาดคุณสมบัตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีจึงอุทธรณ์คำสั่งหรืออุทธรณ์ผลการคัดเลือกต่อหน่วยงานก็คือมหาวิทยาลัย ปรากฏว่า มหาวิทยาลัยก็ได้พิจารณาคำร้องของผู้ฟ้องคดีแล้วเห็นว่า ผลการคัดเลือกที่ประกาศไปนั้นชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็ไม่เห็นด้วยกับผลการคัดเลือกตั้งแต่แรกรวมทั้งก็ไม่เห็นด้วยกับ ผลการพิจารณาอุทธรณ์ในครั้งหลังนะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดี มายื่นฟ้องต่อศาลปกครองครับ
ท่านคะแล้วศาลปกครองค่ะ พิจารณาแล้วมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
ในคดีแรกนะครับ อยากจะเรียนให้คุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทราบอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
การรับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อรับทุนนะครับ
ค่ะ
ตามประกาศรับสมัครได้กำหนดเกณฑ์ไว้สำคัญอยู่สองประการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ประการแรกก็คือว่า บุคคลที่จะเข้าสอบคัดเลือกเพื่อรับทุนโครงการพัฒนาอาจารย์ดังกล่าวนี้นะครับ
ค่ะ
บุคคลนั้นจะต้องมีชื่อเป็นผู้ผ่านการคัดเลือก ให้เข้ารับการศึกษาในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกแล้วนะครับ
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆก็คือว่า ในการที่จะสมัครสอบคัดเลือกเพื่อรับทุน จะต้องมีชื่อเป็นผู้สอบผ่านคัดเลือกได้เข้าศึกษาแล้วนะครับอันนี้คือประการแรก
ค่ะ อืม ค่ะ
ประการที่สองก็คือว่า ในการที่จะรับทุน ผู้ที่จะรับทุนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ศึกษา อยู่ในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกแล้ว
ค่ะ
นั่นก็คือว่าบุคคลดังกล่าวจะต้องเป็นนิสิตนักศึกษาแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเงื่อนไขสองประการเนี่ยมีความสำคัญมากในการที่จะ
อืม
พิจารณาว่าบุคคลใดควรที่จะได้รับทุนหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ หากว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่สมัครรับทุนนะครับ
ค่ะ
ไม่อยู่ในเกณฑ์สองข้อนี้นะครับจะถือว่าขาดคุณสมบัติ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์นี้นะครับ ผมเคยนำเรียนให้คุณผู้ฟังและก็คุณเบิร์ตทราบนะครับว่า
ค่ะ
เกณฑ์ที่ฝ่ายปกครองกำหนดขึ้นมานี้นะครับ มีผลผูกพันกับหน่วยงานเองนะครับ
ค่ะ
เมื่อกำหนดขึ้นมาแล้วฝ่ายปกครองหรือว่าผู้ถูกฟ้องคดี ที่เป็นมหาวิทยาลัยนี้นะครับจะต้องนำเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาใช้กับการคัดเลือก
อืม
ที่ตัวเองกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะ
หากว่าหน่วยงานที่กำลังคัดเลือก ไม่เอาหลักเกณฑ์ที่ ตัวเองกำหนดขึ้นมานี้นะครับ ก็จะทำให้การคัดเลือกไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรื่องกับเกณฑ์ต่างๆหรือว่าแนวทางต่างๆที่หน่วยงาน กำหนดขึ้นมาใช้ในการดำเนินการ ในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
จึงผูกพันหน่วยงานที่จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
สำหรับคดีนี้นะครับข้อเท็จจริงที่ศาลใช้ในการวินิจฉัยข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า
ค่ะ
ในวันที่นายกซึ่งเป็นผู้รับทุนได้ไปยื่นใบสมัครสอบคัดเลือก
ค่ะ
เพื่อรับทุนนี้นะครับ
ค่ะ
ในวันนั้นนะครับนายกเนี่ย ยังไม่ได้เป็นนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งใดเลย
อืม
คือนายกเป็นเพียงผู้ไปสมัคร
ค่ะ
สอบเข้าศึกษาในระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นนักศึกษา
ค่ะ
นายกยังไม่ได้สอบคัดเลือกได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่านายกเนี่ยขาดคุณสมบัติ
ค่ะ อืม
เมื่อนายกขาดคุณสมบัติเนี่ย จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสอบคัดเลือกได้
ค่ะ
เมื่อนายกขาดคุณสมบัติการที่หน่วยงานเนี่ยไปประกาศว่านายกเนี่ยเป็นผู้ได้รับทุน จึงเป็น คำสั่งที่ไม่ชอบนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ถึงแม้ว่าในเวลาต่อมานะครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีการประกาศว่านายกนี่ได้รับทุนไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาเนี่ยนายกเนี่ย ได้เป็นนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าการที่นายกสอบได้เนี่ย เป็นกรณีที่นายกสอบได้หลังจากที่นายกได้รับทุนไปแล้ว
อืม
คือถ้าหากพิจารณาตามหลักเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยหรือว่าของผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ย
ค่ะ
คนที่จะได้รับทุนก็คือว่า จะต้องสอบคัดเลือกได้
ค่ะ
แล้วจึงไปขอทุน นะครับ
ค่ะ
แต่ของนายกเนี่ยในวันที่ไปขอรับทุนเนี่ยนายกยังสอบไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่านายกมาสอบได้หลังจากได้รับทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรณีของนายกเนี่ยจึงไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ผมได้นำเรียนให้ท่านผู้ฟังและคุณบน
ค่ะ
ข้างต้นนี้นะครับ
ค่ะ
กรณีของนายกนี่ไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้เพราะฉะนั้นการที่มหาวิทยาลัยมีประกาศว่าให้นายกเป็นผู้ได้รับทุนเนี่ยจึงเป็นประกาศที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ
เมื่อประกาศไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลปกครองสูงสุดท่านจึงมีคำพิพากษาให้เพิกถอน ผลการคัดเลือก บุคคล ที่ได้รับทุนโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับคำพิพากษาคดีเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
คือคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง สองหนึ่งห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
ค่ะต่อมาค่ะคุณผู้ฟังเป็นกรณีของคดีที่สองแล้วนะคะซึ่งเป็นกรณีของผู้ที่รับทุนการศึกษาค่ะเพื่อไปศึกษาในสาขาวิชาหนึ่งนะคะแต่เมื่อได้รับทุนแล้วกลับไปเปลี่ยนเป็นสาขาที่ไม่ตรงกับสาขาที่เราได้รับทุนจากทางราชการค่ะกรณีนี้นะคะผู้ให้ทุนหรือว่าหน่วยงานของรัฐจะฟ้องขอให้ผู้รับทุนการศึกษาชดใช้ค่าเสียหายได้หรือไม่ท่านคะคดีนี้ค่ะรายละเอียดของคดีเป็นอย่างไรคะท่าน
ครับคดีที่สองมีข้อเท็จจริงอยู่ว่านะครับหน่วยงานของรัฐแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ได้ให้ทุนแก่นายเอนะครับผู้รับทุนโครงการสควคนะครับ
ค่ะ
โดยสัญญารับทุนในโครงการสควคนี้นะครับมีข้อกำหนดข้อหนึ่งไว้ว่านะครับนายเอจะต้องไปศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะ
คือไปไปศึกษาในสาขาเป็นครูนะครับ
ค่ะ
เมื่อนายเอได้ไปศึกษาแล้วนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่านายเอมีผลการเรียนได้เกรดเฉลี่ย สองจุดสี่สอง นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ เมื่อนายเอเห็นว่าเกรดเฉลี่ยของตนเองนั้น ได้น้อยนะครับอาจจะไม่ถนัด
ค่ะ
นายเอจึงไปเปลี่ยนสาขาที่ได้รับทุน
ค่ะ
จากสาขาคณิตศาสตร์ไปเป็นสาขาเคมีนะครับ
ค่ะ
โดยนายเอไม่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์ที่ปรึกษา
อืม
และต่อมาคณะอนุกรรมการศึกษาเห็นว่านายเอมีผลการเรียนไม่เป็นไปตามเกณฑ์
ค่ะ
จึงมีมติให้นายเอ พ้นจากการเป็นนักศึกษาโครงการสควค
ค่ะ
เมื่อนาย เอ พ้นจากการเป็นนักศึกษาโครงการสควคแล้วนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
หน่วยงานของรัฐเจ้าของทุนเนี่ย เห็นว่านาย เอ ผิดสัญญารับทุน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสัญญาทางปกครอง
ค่ะ
จึงยื่นฟ้องต่อศาลปกครองนะครับ นอกจากจะยื่นฟ้องนาย เอ แล้วยังยื่นฟ้องนาย บี ด้วยซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันเพื่อให้รับผิดตามสัญญาค้ำประกันนะครับ เมื่อนาย เอ พ้นจากการเป็นนักศึกษาโครงการสควคแล้วนะครับ
ค่ะ
หน่วยงานของรัฐเจ้าของทุนเห็นว่านาย เอ ผิดสัญญารับทุน
ค่ะ
จึงมีหนังสือแจ้งให้นาย เอ กับนาย บี ผู้ค้ำประกัน ชดใช้เงินทุนคืน
ค่ะ
นะครับสองเท่าด้วย
อืม
แต่นาย เอ กับนาย บี ไม่ได้มีการชดใช้เงินทุนคืนให้กับหน่วยงานเจ้าของทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น หน่วยงานเจ้าของทุนจึงยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อให้นาย
ค่ะ
เอ กับนาย บี นำเงินที่ ได้รับไปมาชดใช้ให้กับเจ้าของทุนครับ
ค่ะ ท่านคะแล้วศาลปกครองค่ะ พิจารณาแล้วมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับคดีที่สองนี้นะครับเป็นคดีเกี่ยวกับความรับผิดตามสัญญารับทุนซึ่งเป็นสัญญาทางปกครองนะครับ
ค่ะ
ประเด็นมีอยู่ว่าผู้รับทุนจะต้องรับผิดชดใช้เงินทุนพร้อมเบี้ยปรับให้แก่หน่วยงานเจ้าของทุนหรือไม่อย่างไรนี้นะครับ
ค่ะ
ศาลท่านจะต้องพิจารณาสัญญาการรับทุนว่า
ค่ะ
ผู้ให้ทุนกับผู้รับทุนมีการเขียนสัญญาต่อกันไว้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
หากไม่ได้มีการเขียนไว้ในสัญญา จะนำข้อกำหนดอื่นๆนอกเหนือจากสัญญารับทุน มาบังคับแก่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะครับ
ค่ะ
หลักในเรื่องของสัญญานั้นคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งไม่มีอำนาจเหนืออีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นจะต้องดูจากข้อกำหนดในสัญญาว่าเขียนไว้อย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในคดีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ หน่วยงานของรัฐกับนายเอ มีการทำสัญญาต่อกันไว้นะครับ
ค่ะ
โดยในสัญญานะครับ กำหนดไว้ว่านายเอเนี่ยซึ่งผู้รับทุนนะครับ จะไปศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาคณิตศาสตร์
ค่ะ
และนายเอตกลงว่าจะปฏิบัติตามข้อกำหนดในสัญญาทุกประการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนายเอจะไปทำการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดในสัญญาไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เว้นแต่ว่าจะได้รับความยินยอมจากผู้ให้ทุนนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าคู่สัญญามีฐานะเท่าเทียมกัน
ค่ะ
จะเปลี่ยนแปลงใดๆในสัญญาจะต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งครับ
ค่ะ
สำหรับคดีนี้นะครับ สัญญารับทุนนะครับได้กำหนดไว้ชัดเจนว่านาย
ค่ะ
เอ ผู้รับทุนจะต้องไปศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อนาย เอ ได้ไปศึกษาแล้วนะครับปรากฏว่านาย เอ ได้ไปเปลี่ยนสาขาเรียน
ค่ะ
โดยไปเรียนสาขาเคมีโดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ให้ทุน
ค่ะ
จึงเป็นการผิดเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
คือนาย เอ ไปเปลี่ยนแปลงสัญญา
อืม
คือไปเรียนสาขาที่นอกเหนือจากที่กำหนดไว้ในสัญญา
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะกระทำได้นะครับ
ค่ะ
จากสาเหตุสองประการนะครับ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งนาย เอ ไปเปลี่ยนสาขาเรียนจากคณิตศาสตร์ไปเป็นเคมีและก็ประการที่สองนาย
ค่ะ
เอ มีผลการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์
ค่ะ
นาย เอ จึงถูกสั่งให้พ้นจากการเป็นนักศึกษาโครงการสควคนะครับ
ค่ะ
การที่นาย เอ ถูกสั่งให้พ้นจากการเป็นนักศึกษาสควคนี้นะครับ
ค่ะ
ถือว่านาย เอ ผิดสัญญานะครับ
อืม
เมื่อสัญญาดังกล่าวเป็นสัญญาทางปกครองนะครับ
ค่ะ
นาย เอ ก็จะต้องรับผิดชดใช้เงินตามที่กำหนดไว้ในสัญญานะครับ
ค่ะ
ก็คือนาย เอ จะต้องรับผิดชดใช้เงินคืนสองเท่านะครับ
ค่ะอืม
อย่างเช่น ได้รับเงินไปสมมุติว่า หนึ่งแสน บาทอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องคืนให้กับทางราชการ สองแสน อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือจะต้องคืนเงินสองเท่าของเงินที่เราได้รับไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนนาย บี ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันนั้นในสัญญาค้ำประกันได้เขียนไว้ว่าเมื่อนาย เอ จะต้องรับผิดใดๆก็ตามให้กับเจ้าของทุน
ค่ะ
นาย บี ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันยินยอมร่วมรับผิดกับนาย เอ
ค่ะ
เมื่อนาย เอ จะต้องรับผิดชดใช้เงินคืนให้กับหน่วยงานเพราะว่าผิดสัญญารับทุน
ค่ะ
นาย บี ก็จะต้องรับผิดร่วมกับนาย เอ ในการที่จะต้องชดใช้เงินคืนให้กับเจ้าของหน่วยงานนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในคดีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษาให้นาย เอ กับนาย บี รับผิดชดใช้เงินคืนให้กับหน่วยงานเจ้าของทุนนะครับคดีที่สองคือคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง
ค่ะ
สามสี่แปดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ
ค่ะท่านคะสุดท้ายแล้วท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ฟังไหมคะ
ครับอยากจะเรียนคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
สัญญารับทุนการศึกษานะครับจะมีข้อกำหนดไว้ว่าหากผู้รับทุนผิดสัญญาจะต้องรับผิดชดใช้เงินทุนที่รับไปคืนพร้อมทั้งดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หากทุนที่รับไปเป็นจำนวนมากแล้วต่อมาผิดสัญญา จะต้องชดใช้เงินคืนเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำสัญญารับทุนการศึกษาใดๆนะครับ
ค่ะ
เราควรไต่ตองดูด้วยนะครับว่าเราสามารถไปศึกษาได้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
เพราะหากทำไม่ได้ตามสัญญานะครับจะผิดสัญญานะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะต้องมีการชดใช้เงินคืน หากเราไม่ชดใช้เงินคืนภาระจะตกแก่ผู้ค้ำประกันนะครับ
ค่ะ
เพราะผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิดชดใช้เงินแทนผู้รับทุนนะครับ
ค่ะ
บางครั้งผู้ค้ำประกันจะต้องขายทรัพย์สินเพื่อนำเงินมาชดใช้เงินทุนแทนผู้รับทุนนะครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะทางรายการนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ท่านจิตติคุณแพงกุล ตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางนะคะ ที่วันนี้ท่านมาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ฟังค่ะต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะ ท่านสามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะ ทาง Facebook และ Podcast ค่ะ พิมพ์ชื่อสำนักงานศาลปกครองนะคะ หรือว่าทางเว็บไซต์ของสมาคมสื่อช่อสะอาด ดับเบิลยู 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 ดอท ช่อสะอาด ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทางช่อง YouTube นั่นเองค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า และท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ สมาคมสื่อช่อสะอาด ที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะ พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะ ในวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชน ส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตาม ทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง หาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ